หอบเอาสังขารเจ้าของพร้อมกับเหล้าขาวแนบใส่
สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ กับรายการวิเคราะห์เพลงดังกับจินนี่ภูไทครับ วันนี้เราอยู่กันที่เพลงเพราะจนเลยต้องเจ็บนะฮะ ฟังชื่อเพลงแล้วน่าจะเป็นลูกทุ่งหวานๆนะฮะ แต่ไม่ใช่ครับตรงกันข้าม เพลงนี้นะครับ ร้องโดยศิลปินเมกอภิสิทธิ์ แต่งโดยบุ๊กสุภการเจ้าเก่าเจ้าประจำนะฮะ เป็นเพลงภาคต่อจากเพลงคนพอกระเทินนะครับ คนพอกระเทินผมว่าผมทำฉีกแล้ว ทีนี้ผมได้โจทย์มาว่าพี่จอนนี่โทรมานะฮะว่า อาจารย์เพลงนี้ผมหวังมากเลยนะฮะ เพลงนี้มันเป็นภาคต่อกับคนพอกระเทิน อาจารย์ต้องทำดนตรีแบบ ใหญ่กว่าเดิมไปอีก โอ้โห ผมยิ่งได้รับ การบีบมานี้ยิ่งกดดันฮะ ผมจะฉีกยังไงให้ไปไกลกว่านี้นะฮะ ผมก็เลยเน้นสัดส่วนนะครับ ในส่วนของดนตรีก็คือ ไม่ว่าจะเป็น intro หรือว่าจะเป็น เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง นะฮะ แล้วก็ไปที่ hook อย่างเงี้ย คือทำยังไงก็ได้ให้มันมีความ โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีสัดส่วนที่ซับซ้อนมากขึ้นจากเพลงคนพอกระเทินนะครับ ในภาคส่วนของคำร้องทำนองนะครับ เพลงนี้บุ๊กใช้ทำนองที่แบบความบุกความมุทะลุของทำนอง ยังไม่ถึงคนพอกระเทินนะครับ แต่เพลงนี้ ทำนองเป็นตัวที่บ่งบอกความหมายของเพลงได้ดีที่สุดมากกว่าเนื้อเพลง นะครับ ทำนองที่ยอมถอยทำนองที่ยอมยกธงขาว ทำนองที่บอกว่าฉันยอมที่จะไปเป็นผู้แพ้ นะครับ คือในด้านคำร้องก็ยังบรรยายสรรพคุณที่เป็นผู้ชายที่ ไม่มีอะไรที่จะไปสู้เขาได้ทุกด้านทุกอย่างเป็นภาคต่อของคนพอกระเทินโดยแท้จริง เพลงนี้ผมจะไม่แตะในเรื่องของคำร้องมากนะครับ ถือว่าเป็นเพลงภาคต่อที่เล่าเรื่องได้ต่อเนื่องนะครับ จากภาคที่แล้วอย่างผมว่า เด็ดขาดเลยทีเดียวนะฮะ ผมจะมาเล่าถึงทำนองมากกว่านะครับ เพลงนี้ ผมชอบทำนองที่มี progression chord ที่แบบเรียงจาก สี่ สาม สอง ห้า หนึ่ง อย่างนี้นะฮะ ก็คือ มันชวนถอย ซึ่งมันตรงกันข้ามกับคนพอกระเทินที่เป็น สี่ ห้า อ่า สาม หก อย่างเงี้ยนะฮะ มันจะเป็นทำนองที่สวนทางกันตรงกันข้ามที่ผมบอกว่าทำนองเพลงคนพอกระเทินมันชวนบู๊มันชวนบุกนะครับ แต่ทำนองเพลง เพราะจนเลยต้องเจ็บ มันเป็นทำนองที่คอร์ดมันถอยร่นลงกลับไปหาหนึ่งให้ได้เลยนะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่าทำนองมันสื่ออารมณ์ ในส่วนภาคของดนตรีนะครับ ผมก็ได้เล่าไป เยอะแล้วแหละนะครับ ในตอนต้นว่าผมจะทำยังไงให้มันฉีกจากคนพอกระเทินให้มากที่สุด แล้วก็มีความซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพลงนี้นะฮะมือกีตาร์เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ อาจารย์ป๊อปนิติพงศ์นะครับ จากสุขันโซโล่ไว้แบบผมจะเล่นยังไงเนี่ย ถ้าสมมุติผมต้องจะเอาไปอ่าไปเล่นสดอย่างเงี้ยฮะหน้าเวทีไม่เป็นไรนะครับ ผมบอกสูตรง่ายๆว่าเพลงของผมที่ผมทำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ในภาคของกีตาร์โซโล่ผมจะให้มือกีตาร์เป็นคนดีไซน์เป็นคนคิดนะครับ เขาเรียกว่าอ่า ad libitum หรือ ad-lib หรือ Improvisation นะฮะใช้ได้เลยนะครับในกลุ่มคอร์ดที่ที่มันวาง pattern คอร์ดมาแล้ว ใช้การ improvise ใช้ความเป็นตัวตนของเรานะครับโซโล่ออกมาให้มีอารมณ์ตรงกันนะครับกับเนื้อหาของเพลง นั่นคือบรรลุจุดประสงค์ของการทำเพลงของผมแล้วนะครับ นำไปใช้ได้ เบสเพลงนี้นะครับได้ครูอ้นนะครับวิวัฒน์ชัยเป็นคนอัดให้ กลองจะเป็นพี่ไก่เพชรซ้อมจ้อนะครับแล้วก็เสียงพิณนะครับบันทึกเสียงโดยผมเองนะครับก็ตอนแรกว่าจะทำเป็นไกด์นี่แหละแล้วก็จะให้ เขาอัดอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเออพอฟังแล้วมันก็พอได้อยู่เอาอันนี้แหละนะฮะ <laughs> มันก็ไม่ได้เปลี่ยนคีย์พอดีก็เลยโอเคนะครับใช้ใช้พิณเส้นที่เป็นเป็น demo นะครับ mix เสียงไปเลยเพลงนี้ mix แล้วก็ mastering โดยพี่บูนะครับบูบูภูไทเรคคอร์ดแล้วก็ตรวจทานเสียงร้อง edit กลองนะครับทำคอรัสต่างๆโดยน้องแซคภูไทนะครับ ทางด้าน เอ็ม วี นะครับพี่จอนนี่สยางนะครับเล่นใหญ่อยู่แล้วนะฮะผมดูรอบแรกนะครับน้ำตาซึม ผมสงสารบุ๊กที่เป็นพระเอกมากนะฮะโอ้โหโดนกดขี่ข่มเหง ทุกฉากนะฮะไม่ว่าทางจิตใจหรือว่า โอ้โหแบบลบศักดิ์ศรีของผู้ชายที่แบบไม่เคยยอมใครเลยนะฮะดูแล้วสงสารนะครับอินไปกับ เอ็ม วี ทำให้ผมโกรธพี่จอนนี่เจ้าของค่ายเพลงไปด้วยเลย <laughs> โอเคครับก็ฝากติดตามรับชมนะครับเพลงที่ผมทำดนตรีให้กับ อ่าไม่ใช่บุ๊กสุภการสิอ่าเมกอภิสิทธิ์นะฮะเพราะจนเลยต้องเจ็บนะครับเขียนโดยบุ๊กสุภการร้องโดย เมกอภิสิทธิ์นะครับบริหารค่ายเพลงโดยพี่จอนนี่นะครับเรียบเรียงดนตรีโดย จินนี่ภูไทแล้วก็ทีมงานภูไทเรคคอร์ดทุกคนนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
หอบเอาสังขารเจ้าของพร้อมกับเหล้าขาวแนบใส่ขี้แ